วันนี้เราจะไปซื้อวัตถุดิบไปทำชวนลูกเข้าครัวตอนพิเศษครับ เหตุผลที่ตั้งใจทำแบบนี้เพราะว่าลูกตัวเองก็ขาดสารอาหารครับ
ไม่ชอบกินอาหาร
นี่ไงเห็นไหมเขาบอกแล้วเขาไม่ชอบกินอาหาร วันนี้เราจะไปซื้อวัตถุดิบไปทำชวนลูกเข้าครัวตอนพิเศษครับ เราจะทำให้กับองค์กรองค์กรหนึ่งที่ชื่อ Food for Good ครับ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นองค์กรที่โฟกัสเรื่องเกี่ยวกับโภชนาการของเด็ก แล้วเขาก็มาชวนเราพ่อลูกนี่แหละ บอกว่ามีเด็กที่น่าเป็นห่วงเยอะมาก เขาบอกว่า1 ใน 3 ของเด็กอายุตั้งแต่อนุบาลจนถึงประถม 5 1 ใน 3 เนี่ยไม่ขาดสารอาหารก็สารอาหารเกิน เขาก็เลยบอกว่าอยากจะให้เราสร้างเมนูอันหนึ่งขึ้นมา เติมใส่ถาดหลุมให้โภชนาการครบถ้วน แล้วเป็นเมนูที่ไหนก็สามารถทำได้ เด็กๆเนี่ยฮะจริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเขามีงบให้คนละ 20 บาทต่อมื้อ โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเล็กๆจำนวนน้อยๆเนี่ยงบ 20 บาทเนี่ยมันไม่พอ เราก็เลยอยากจะแนะนำเมนูอาหารที่ง่ายๆ สามารถหาวัตถุดิบได้แถวๆโรงเรียนแถวๆบ้านอะไรเงี้ย แล้วเอามาทำให้ได้สารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็จะได้ทำให้เด็กๆเนี่ยโตมาอย่างมีคุณภาพ ตอนนี้เขาโทรชวนผมนะ บอกว่าผมรับทำโปรเจกต์นี้เลย อ๋อใช่แล้วลืมบอกไปว่า ทีมเรา 3 คนเนี่ยมีน้องแล้วแต่ตากล้องเนี่ยครับแล้วก็มีผมนะ แล้วก็มีพริมเนี่ย ไม่รับเงินเลยกับโปรเจกต์นี้เพราะว่าต้องการจะช่วยจริงๆ เหตุผลที่ตั้งใจทำแบบนี้เพราะว่าลูกตัวเองก็ขาดสารอาหารครับ
ไม่ชอบกินอาหาร
นี่ไงเห็นไหมเขาบอกแล้วเขาไม่ชอบกินอาหาร คิดว่า episode นี้จะทำให้เด็กๆรวมถึงลูกผมด้วย ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการกินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ประมาณนี้
Yeah.
อันนี้คือ list ที่ปกติทำเวลาออกมาช้อปปิ้งนะ เมนูใส่อะไรบ้าง ออกกับลายมือหมอนิดนึง
Yeah. Another Tuesday, and we sleep into when it's too late. 'Cause some
วันนี้นะเดี๋ยวบอกเมนูก่อน เราจะทำอันอย่างแรกก็คือสลัดผลไม้ อันที่สองคือมัสมั่น แล้วอันที่สามเนี่ยก็คือ ผัดถั่วงอก แต่ไม่ธรรมดานะ มีแบบมีอะไรนิดนึง
eyes and paint a new way. 'Cause somewhere is wherever you say.
พอสะโพกสองสะโพกติดน่องนะสองแล้วก็อกไก่สองไปชั่งกัน
And when the days feel like the same.
นี่ ไข่ไก่ กันอีกสักหน่อย
To make a new world, just to find a place where time is free. So baby, come with me. As far as eyes can see. So baby, come with me.
กว่าจะฝ่าฝนได้ แต่เรากลับมาแล้วครับเราได้ของครบทุกอย่างแล้วนี่คือหน้าตาของถาดหลุมนะที่เราจะใช้ในแคมเปญนี้นะครับชื่อว่าเติมฝันให้เต็มถาดหลุมนะครับง่ายๆก็คือเราจะเติมเนี่ยเป็น1คือผลไม้2นะครับก็คือเนื้อสัตว์3ก็คือผักสุดท้ายแล้วข้างล่างเนี่ยก็คือข้าวนั่นเองนะฮะก็จะได้สารอาหารครบพอดีนะครับอันนี้เนี่ยออกเมนูไปนะฮะแล้วก็ปรึกษากับนักโภชนาการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำอะไรครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ผลไม้ก่อนครับเพราะว่า
จะเขียนให้
ช่องผลไม้เนี่ยเราจะ ทำผลไม้เป็นสลัดซึ่งเราจะหั่นเสร็จแล้วเราไปแช่ตู้เย็นครับเพื่อความเย็นสดชื่นเราจะใช้ผลไม้ให้หลากสีเพราะว่ามันจะได้มีวิตามินแร่ธาตุที่หลากหลายเนาะ ถ้าคุณครูนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะอยากจะทำตาม
หนึ่งศพ
ก็ใช้ผลไม้แถวบ้านครับอะไรก็ได้ผลไม้ไทยก็ได้ครับอันนี้คือเราไปมาแล้วเราได้อะไรเราก็เอามา เสร็จแล้วเราจะมาต่อที่ส้มเราจะปอกให้ได้แต่ตัวเนื้อข้างในก่อนส่วนที่เหลือที่เราหั่นเนี่ยเราจะเอามาคั้นน้ำส้ม
โม
แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็คลุก
ไอ โน กลิ่นฉุนมากเลย
หอมส้มดีมากเลยอันนี้เขาเรียกฮันนี่เมอร์คอตนะเป็นส้มจากทางออสเตรเลียนะ และเดี๋ยวเราจะใส่อีก2อย่างครับซึ่งเป็นตัวเรียกว่าชูโรงของตัวสลัดผลไม้ของเราก็คือสะระแหน่แล้วก็ผิวเลมอน เดี๋ยวถัดไปนะครับเราจะมาทำมัสมั่นไก่นะฮะที่ใส่มันหวานญี่ปุ่นครับ อันนี้เลือกใช้เนื้อไก่เพราะว่ามันเป็นโปรตีนที่หาง่ายที่สุดนะ
สีที่
สำหรับใครที่อยากจะเอาเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นได้นะครับมัสมั่นเนื้อก็ได้นะมัสมั่นหมูก็ได้จริงๆแล้วโปรตีนทุกชนิดเนี่ยสามารถที่จะบอกเอามาคิดคำนวณเป็น100กรัมเนี่ยมีโปรตีนประมาณ20กว่ากรัมเนี่ยได้หมดเลยนะ
จะใส่ถั่วยังนี่ก็ถั่วก็มีเนี่ย
ถั่วไหนถั่วยังไม่ใส่ลูกถั่ว ป้าว่าจะไม่ใส่ไปต้มด้วยป้าจะโรยเอา ไก่เดี๋ยวเราให้ติดเป็นชิ้นก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือทำให้ มันหอมอร่อยด้วยการไปจี่ในกระทะ สิ่งที่สำคัญนะที่ทาง Food for Good ย้ำมานะว่าอยากจะให้มีในมื้อก็คือนี่ฮะมันหวานนะครับเพราะว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตชั้นดีนะครับนี่แต่เดี๋ยวเราจะปอกตอนที่จะใส่เลยนะเพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้ง่าย ตอนนี้เรามาปอกอันนี้ก่อนฮะหอมใหญ่ก่อน อ่ะนี่นะครับที่เมื่อกี้เราเลาะไก่แล้วยังไม่หั่นเนี่ยเพราะว่าเราจะเอาตัวหนังเนี่ย มาจี่เพื่อที่จะรีดน้ำมันออก ให้หนังน่าทานมากยิ่งขึ้นและหอมมากยิ่งขึ้นเราจะเอาให้ตัวหนังไก่ของเราเป็นสีเหลืองทองแต่ว่าไม่ออกน้ำตาลนะครับ วิธีการทำนี้เขาเรียกว่าเรเดียครับเป็น ศัพท์เทคนิคของทางฝรั่งเศสนะครับก็คือไม่ทำจนถึงเป็นสีน้ำตาลถ้าสีน้ำตาลเขาเรียกว่า browning ครับ นะเริ่มมีสีละ นิดนึงแล้วหนังก็จะน่าทานมากยิ่งขึ้น ฟุบเดี๋ยวเราจะต่อด้วยการทำอันนี้ครับ ทำหอมให้เป็นหอมคาราเมลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะใช้กระทะนี้นะครับซึ่งมีรสชาติของทั้งหอมทั้งไก่เนี่ยมาผัดพริกแกงกับตัวกะทิต่อครับ
Yeah, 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 yeah.
ขั้นตอนถัดไปคือการผัดพริกแกงกับกะทินั่นเองนะฮะแล้วก็ทำเหมือนแกงที่เรารู้จักทั่วไปครับผัดกับเครื่องแกงให้แตกมันเสร็จแล้วก็ใส่ไก่เข้าไป
It's not right, yeah, yeah. You got me feeling like maybe you're that one thing, and now I can't tell left from right, yeah, yeah. Must have been that drink that you gave to me. What was in it? I can't tell you lies.
และนี่นะครับก็ถึง เวลาของ มันหวานครับ เราจะไม่ปอกทิ้งไว้อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่า <coughs> มันดำครับ
Can't help it, wanna keep drinking you up. Keep it coming 'cause I want you in my cup. Yeah, Yeah. I wanna keep picking you up. Keep it coming 'cause I want you in my.
อันนี้แค่รอให้มันสุกหอมนิ่มนะครับไก่ของเราก็จะสุกพอดีกันเหมือนกันแล้วเดี๋ยวขอเราจะไปทำเมนูถัดไปนะครับนั่นก็คือผัดถั่วงอกนั่นเองครับ
It could have been for nothing, but honestly, it could have been the right thing. It got me right where you want me. Dirty or not, yeah, you got it.
เลือดนะครับเราจะเอาออกมาหั่นเป็นเต๋าๆเนาะหลายๆคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่เลือดด้วยเลือดเนี่ยทาง Food for Good เนี่ยนะครับให้ข้อมูลมาว่าเหมาะมากๆนะครับสำหรับเด็กผู้หญิงนะครับดีครับกับเด็กๆ
Feel a little rush every time we touch. Hanging all day, but it's not enough. I'ma hit your line when you get off.
ถ้าเวลาน้ำเยอะๆออกมาไม่ใช่ปรุงไปต่อเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่ได้ความหอมนะเพราะไม่ได้โดนความร้อนให้มันสูงมากครับความร้อนต้องสูงเพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นคาราเมลมันเกิด ไม่อยากใช้เลยแต่ว่าพูดไป Maillard effect นะฮะมันก็ทำให้มีความเป็นสีน้ำตาลมีความหอมมีความเข้มข้นขึ้นมา
You know the deal, I know it's real, yeah.
ใส่เลือดลงไปเลยครับ
The groove, you set the pace, it's
แค่นี้เองครับอันนี้ก็คือเรียบร้อยไปแล้วนะครับหนึ่งอย่างอันนี้ก็คือส่วนโปรตีนของตัวผัดถั่วงอกนั่นเองนะครับ
Oh, baby, do you dance on me? Come and swing my way. Come and swing my way. Oh yeah. Oh, baby, take a chance on me. Oh, baby, do you dance on me? Come and swing my way.
ใส่ต้นหอมเลยครับที่บอกว่าจะแบ่งไว้2ส่วนนะครับส่วนแรกก็เอามาใส่ในนี้เลย เรียบร้อยเอาขึ้นครับสุดท้ายและท้ายสุดจริงๆแล้วกับการทำไข่นะครับเราก็ถึงที่หมายแล้วครับ
We ain't got time to waste. I can see it in your eyes. Has it ever felt?
ไข่นะครับอันนี้ที่ใส่ไปเพราะว่าได้ข้อมูลจาก Food for Good มาครับว่าเด็กเนี่ยควรจะได้ไข่นะครับอย่างน้อยๆที่สุดเลยนะครับ2ฟองต่ออาทิตย์
Groove, you set the pace, it's me and you. You know the deal, I know it's real.
ดูซิว่าร่อนแล้วจะเป็นแผ่นบางๆหรือยังถ้าเป็นแล้วเราก็ไม่ต้องใส่เพิ่มแล้วนะครับ
You set the pace, it's me.
จบครับเรียบร้อยแล้วนะครับ4ช่องของเราในวันนี้นะฮะเรื่องข้าวนี่ครับก็จริงๆก็หุงธรรมดาได้เลยแต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยข้าวเราใช้ข้าว6ชนิดนะครับแล้วก็หุงจะได้สารอาหารวิตามินนะฮะแร่ธาตุนะครับที่แตกต่างหลากหลายกันครับ
Take a chance on me. Oh, baby, do you dance on me?
สวยงามมาทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาทุกอย่างมาใส่ลงไปนะครับในถาดหลุมของเรานะครับ
Me and you, you know the deal, I know it's real, yeah.
You got the moves, I got the groove. You set the pace, it's me and you. You know the deal, I know it's real. Oh, baby, take a chance on me. Oh, baby, do you dance on me? Come and swing my way. Yeah, come and swing my way.
Oh, baby, take a chance on me.
และนี่นะครับก็คืออาหารที่ผมทำให้กับโครงการเติมฝันให้เต็มถาดหลุมนะครับ ประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับ ครึ่งทัพพี ผัก 1 ทัพพี ผลไม้ 1 ทัพพี แล้วก็ข้าวครับ 2.5 ทัพพีนะครับ ยังไงฝากเมนูนี้ไว้ครับ ให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณครูนะครับ ให้เด็กๆทุกคนเนี่ยครับเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็มีสารอาหารที่ครบถ้วนนะครับ ถ้ามีอะไรนะครับพูดคุยกันได้ทางโซเชียลเลยครับ เดี๋ยวจะขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ให้นะฮะ มีคำถามอะไรนะครับ เพราะว่าผมสนับสนุนเรื่องนี้มากๆครับ เรื่องอาหารนะครับ เพราะว่ามันสำคัญมากๆครับกับการเจริญเติบโตของเด็กๆนะครับ ฝากไว้ครับ
Feeling all this summertime magic with you.